Xavier.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoodLand and House นะคะ วันนี้หมูพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ Supalai premier charoenนครนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนลาดหญ้ากับถนนสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ โครงการนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลตากสินนะคะ แล้วก็ยังอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีคลองสานค่ะ ก็ คอนโดเนี่ยวันนี้เนี่ยที่จะมารีวิวเป็น PENTHOUSE นะคะ ส่วนจะเป็นยังไงเนี่ยเชิญติดตามรับชมได้ค่ะ ค่ะ มาถึงตัวห้องแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ชั้น 25 นะคะ ห้องนี้เป็น PENTHOUSE นะคะ มีขนาด 97 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น แล้วก็ 1 ห้องครัวเป็นแบบระบบปิดค่ะ เข้ามาเราก็จะเห็นตรงนี้เป็นประตู เปิดออกมานี่ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะคะ ซึ่งสามารถเอามาทำเป็นที่เก็บของแล้วก็ชั้นวางรองเท้าได้ค่ะ ส่วนข้างบนเป็นแผงควบคุมไฟฟ้าในห้องนะคะ ก็ เราเดินเข้ามาเราก็จะเจอห้องโถงกว้างๆเลยนะคะ ซึ่งสามารถออกแบบให้เป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็มุมทำงานได้เล็กน้อยค่ะ ส่วนระเบียงก็เป็นระเบียงใหญ่ ซึ่งด้านระเบียงเนี้ยเราจะเห็น ICON SIAM อยู่แค่ตรงนี้เองนะคะ จากตัวโครงการสามารถเดินไปที่ ICON SIAM ได้นิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ค่ะ เนื่องจากโครงการนี้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลตากสินนะคะ ส่วนใหญ่แล้วลูกบ้านก็จะเป็นคุณหมอแล้วก็พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ต่างๆ ก็จะอยู่ที่นี่กันเยอะเลยค่ะ ถัดจากตัวห้องโถงมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ค่ะ ก็ห้องครัวนี้เป็นห้องครัวแบบปิดนะคะ มีกระจกบานสไลด์3ท่อนนะคะ ซึ่งมันกันอากาศกันกลิ่นที่จะออกไปรบกวนในส่วนของห้องนั่งเล่น แล้วก็ตัว ครัวเองเนี่ยก็จะมี ตัวเคาน์เตอร์ สำหรับวางอุปกรณ์การทำอาหาร แล้วก็จะมีตัวตู้เก็บของชั้นวางของต่างๆอยู่ในนี้นะคะ ก็ทำมาอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นที่สำรองสำหรับ เครื่องซักผ้านะคะ ก็ไว้ตรงในมุมนี้ ซึ่งก็จะเป็นสัดส่วน ถัดมาทางนี้เนี่ยก็จะเป็น ทางไปห้องนอนนะคะ อันนี้ก็ห้องนอนหนึ่ง ค่ะ ห้องนี้ก็ซีวิวทาง ด้าน ICON SIAM ค่ะ ตัวห้องเนี่ยวอลเปเปอร์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แยกพื้นที่เปียกแห้งค่ะ ก็เป็น shower room นะคะ โถสุขภัณฑ์แล้วก็มีเคาน์เตอร์ล้างหน้า ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็ จะแยกพื้นที่เปียกแห้ง เป็น shower room ค่ะ ก็ในส่วนของห้องนี้นะคะ เนื้อที่ 97 ตารางเมตรเนี่ย ตอนนี้บอกขายอยู่ที่ราคา 14 ล้านนะคะ ในส่วนการเดินทางก็มาง่ายมาก แล้วก็ตรงตำแหน่งของโครงการเนี่ยอยู่ย่านใจกลางร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดินทางเข้าเมืองก็สะดวกสามารถเดินทางถนนกรุงธนบุรีข้ามสะพานตากสินไปสาทรก็ได้ หรือจะข้ามสะพาน พุทธเพื่อที่จะข้ามไปเยาวราชก็ได้ค่ะ หรือจะไปทางวงเวียนใหญ่เพื่อไปทางด้านดาวคะนองพระราม2ก็ทำได้ ค่ะ เดินทางก็สะดวกอยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้สถานที่ช้อปปิ้ง ICON SIAM และยังอยู่ใกล้ร้านอาหาร เยอะแยะมากมายค่ะ ราคา 14 ล้านนะคะ ท่านใดสนใจอยากมาดูสถานที่จริงสามารถนัดหมายได้ที่ 0644161922 ค่ะ หรือ Line @0644161922 หรือช่องทาง Facebook GoodLand and House นะคะ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ